วิธีแก้ไขปัญหากล่องจานดาวเทียม PSI SX ขึ้นภาพลักษณะนี้แล้วก็ดับไปนะครับ ภาพจะดับไปแต่ว่ากล่องยังติดอยู่นะครับ แล้วไม่สามารถกดปุ่มใดๆได้เลยนะครับ ไม่สามารถดูได้นะครับ ไม่สามารถเลื่อนช่อง ได้ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ กดไปก็ไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้นนะครับ วิธีแก้ปัญหามา เบื้องต้นนะครับ ให้ลอง นำกล่องนะครับ ไปเสียบกับจานดาวเทียมข้างบ้าน หรือจานดาวเทียม ใบใหม่นะครับ ที่เป็นระบบใหม่ ก็คือที่เป็นระบบอื่นนะครับ สมมติว่าตอนนี้เราใช้จานดาวเทียมที่เป็นจานตะแกรง C-band อยู่นะครับ ให้เราเปลี่ยนไปใช้จานดาวเทียมที่เป็น จานทึบ KU นะครับ เพื่อให้ระบบตรวจสอบดาวเทียมใหม่ แล้วก็อัปเดต ซอฟต์แวร์หรือ OTA ใหม่ แล้วผมจะเปลี่ยนดาวเทียมนะครับ ถอดสายจานดาวเทียม C-band ออกนะครับ นี้ถอดออกแล้วนะครับ ต่อไปผมจะเอาสายจานดาวเทียมที่เป็น ระบบ KU มาใส่นะครับ เป็นจานดาวเทียมระบบ KU Universal นะครับ เป็นจานทึบหลากสีนะครับ เสียบเข้าไปแล้ว แล้วก็ถอดปลั๊กเสียบใหม่นะครับ ถอดปลั๊ก หรือปิดสวิตช์ก็ได้นะครับ แล้วก็ เปิดใหม่ ระบบก็จะขึ้น โลโก้ภาพมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ รอสักครู่นะครับ เขาจะตรวจสอบว่ามีดาวเทียมใหม่ แล้วก็ อัปเดต OTA ใหม่นะครับ เขาตรวจสอบว่าตอนนี้เจอ จานดาวเทียมแบบใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งค่าจานดาวเทียมใหม่ แล้วก็ดาวน์โหลด ซอฟต์แวร์ อัปเดตใหม่ รอสักครู่นะครับ ในขั้นตอนนี้ อย่าให้ ปลั๊กหลุดนะครับ อย่าให้ไฟดับปลั๊กหลุดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ปล่อยให้เขา ทำจนเสร็จ 100% ครับ สักครู่นะครับ ในขั้นตอนนี้เขาจะดาวน์โหลดจนครบ 100% นะครับ แล้วก็ ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ วิธีนี้เราสามารถทำเองได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องตามช่างก็ได้นะครับ จะได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าเวลาช่างไปเขาก็จะมีค่าบริการนะครับ มีค่าบริการก็คือค่าน้ำมันค่าอะไรนะครับเริ่มต้นอาจจะ 500 บาทนะครับ หรือบางร้านถ้ารู้จักกันก็อาจจะ 300 บาทนะครับ ก็มีตั้งแต่ 300 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ วิธีนี้เราสามารถแก้ได้เองนะครับ อาการที่นำมา ทำคลิปรีวิวเป็นตัวอย่างนี้นะครับ กล่องนี้นะครับเดิมใช้กับจานตะแกรง C-band นะครับที่เป็นจานตะแกรงสีดำใหญ่ๆนะครับ ช่วงนี้ ทาง PSI ได้ส่งซอฟต์แวร์ Super OTA นะครับ ในช่วงที่มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลอะไรลักษณะนี้นะครับซอฟต์แวร์อาจจะผิดพลาดหรือติดขัดนะครับ อาจจะทำให้กล่องมีปัญหาลักษณะนี้นะครับ เราก็ แก้ไขได้เองนะครับ โดยการ เดิมถ้ามันต่อจานดาวเทียมเป็นจานตะแกรง C band อยู่ก็เอาไปต่อกับจาน KU band นะครับ ถ้าเรามีจาน 2 ใบนะครับ หรือถ้าไม่มีก็ไปขอเพื่อนบ้าน ในการอัปเดตหรือจูนก็ได้นะครับ หรือว่านำมาจูนที่ร้านก็ได้นะครับ อาจจะมีค่าบริการจูน 50 บาทหรือ101นะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นลูกค้าประจำเราก็มีราคาพิเศษให้ ขั้นตอนนี้ ระบบก็จะเตือนนะครับว่าห้ามปิดเครื่องห้ามไฟตกไฟดับนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ เดี๋ยวกล่องจะพังนะครับ เป็นขั้นตอนการ อัพเฟิร์มแวร์ใหม่ พอครบ 100% เขาก็จะดับแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เปิดขึ้นมาใหม่ ระบบก็จะพร้อมใช้สำหรับ จานดาวเทียม PSI กล่อง PSI SX ตัวนี้นะครับ พร้อมใช้สำหรับจานดาวเทียมที่เป็นระบบ KU band
มาตรฐานอยู่ที่ 32 PSI เราก็แค่กดไปแบบนี้ครับ
ครับ
หลังจากที่ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แค่กดเครื่องพร้อมใช้งานทันทีแบบนี้ครับ
ใช้ได้แล้วครับ เราลองมาดูระบบ นะครับ อันนี้จะเป็น ไทยคม KU นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็ ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จูน เอากลับไปจูนกับจานดาวเทียมเดิมของเรานะครับ ที่เป็นจานตะแกรง C band ที่บ้านนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติเราเอากลับมาบ้านนะครับ เราก็ เปลี่ยนจานที่บ้านเรานะครับ ที่เป็น C band นะครับ อันนี้เป็นจานตะแกรง C band นะครับ เดี๋ยวผมก็เสียบสายเข้าไปนะครับ สมมุติเรานำกล่องกลับมาบ้านนะครับ ก็เสียบสาย ดาวเทียมที่บ้านเราที่เป็นจานตะแกรง C band ใส่เข้าไปนะครับ ระบบก็จะทำการ เช็คดาวเทียมว่าเป็นดาวเทียม C band แล้วก็ อัปเกรดนะครับ ดาวน์โหลดอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้ใหม่นะครับ หรือ OTA ให้ใหม่ ก็รอให้เขาดาวน์โหลดแล้วก็อัปเกรดเสร็จให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ทีวีของเราก็จะกลับมาดูได้ตามปกตินะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ไม่ต้องเรียกช่างนะครับ ครับยังไงก็ฝาก ติดตามฝาก กดถูกใจกันด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมา ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ครับอัปเดตเสร็จแล้วเขาก็จะกลับมาดูได้ตามปกติครับ สรุปอีกครั้ง สั้นๆนะครับ อาการนี้เกิดจาก
เป็นหนึ่ง Mix and match แล้วมันก็ง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องมาใส่อะไรให้มันเยอะแยะคุณเสื้อยืดตัวเดียวก็ออกจากบ้านได้เลย
สัญญาณ จานดาวเทียม
แล้วมันดูดีด้วยเห็นไหม
PSI นะครับที่เป็นจานตะแกรงนะครับ ช่วงนี้นะครับอาจจะมีโลโก้ขึ้นมาแล้วก็ดับไปนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นหลายเครื่องเลยนะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆก็คือว่า เดิมเราใช้จาน C band ตะแกรงอยู่นะครับ ให้เรานำกล่องนี้นะ ครับนำไปเสียบกับจาน KU จานทึบหลากสีนะครับ ถ้าเรามีที่บ้านก็ลองเอาไปจูนที่บ้านก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็เอามาจูนที่ร้าน หรือไม่ก็ไปขอเพื่อนบ้านนะครับ ในการจูนก็ได้นำไปเสียบ กับจาน KU นะครับ ที่เป็นจานทึบหลากสีนะครับ มันก็จะจูนให้อัตโนมัตินะครับ แล้วเราค่อยเอากล่องเรากลับไปเสียบกับจาน C band ตะแกรงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะดูได้ตามปกติครับ